อืม ถึงตอนนั้นเราจะเริ่มชำนาญ การทำคลิปเราก็เริ่มมีทักษะ มันเริ่มจะคล่องตัวละมันก็จะทำปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จละเดี๋ยวนี้มันทำคลิปบางทีก็อย่างตัวผมเองนะ ผมทำห้าคลิปนี่ก็กินเวลาเยอะนะเออกินเวลาเยอะมากเลยเออเกือบครึ่งวันอะ ห้าคลิปเกือบครึ่งวันนะผมทำอะ ใช้ทำเวลาเกือบ ห้าหกชั่วโมงอะ เออนะ ทำคลิปนะ ไหนต้องปล่อยคลิปอีกกว่าจะโพสต์กว่าจะยิงไปอีก สิบที่อ่ะใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงอ่ะสามถึงสามชั่วโมงอ่ะเห็นไหม แต่ครั้งอ่ะดู ห้าคลิปก็สิบห้าชั่วโมงแค่แค่แค่โพสต์นะ แค่โพสต์ที่สิบห้านะ ไหนต้องมาตัดต่ออีก เกือบสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยทำงานวันวันหนึ่งนี่สิบแปดชั่วโมงนะตัวผมนะตอนนี้นะ ตัวผมทำงาน <laughs> ตัดคลิปนี่อืมตัด อ่าสมควรนะนี่คือการทำงานเนาะท่านเห็นยังเนาะเอ่อ ต้องทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโค้ชครูอาจารย์ก็โค้ชบัวอาจารย์นี่ก็เอายี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความรู้ก็ท่านไปเติมความรู้ในช่องคือพี่ปังกับพี่เกียงไปให้สิ่งที่เราให้คือไปไปแชร์ เอ่อไปแชร์ไปกดใจกดเคาะใจเคาะอะไรไปค่าหน่วยกิตให้เขาอะ ไปแล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรไปให้เขาก็เอ่ออะไรเขาสอนเราฟรีไงเขาสอนเราเขาให้สอนเราฟรีๆไงนะสิ่งที่เราจะให้คือไปกดแชร์กดไลค์กดหัวใจไปอะไรให้เขาอะนะเออแล้วไปให้ของขวัญให้แล้วถ้ามีเงินหน่อยก็ไปให้ของขวัญเขาอย่างเงี้ยนะไปค่าหน่วยกิตแล้วกันเนาะไม่มีก็ไปเคาะใจให้หัวใจให้กุหลาบอะไรก็ป่าไปเนาะไปค่าหน่วยกิตให้กับทางพี่ปังกับพี่อ่า พี่เกรียงเนาะเออนะไปผมยินดีแนะนำครับเพราะว่า เสร็จแล้วอันนั้นเป็นความรู้ไอ้เรื่องของอ่าเครื่องมือเนาะของผมนี่จะเป็นเรื่องของธุรกิจ เป็นเรื่องของ mindset นะสอนแบบธุรกิจแล้วผู้ประกอบการเออมันต้องมาเอามาเรียนรู้จากผมทีนึงคือเอาสองความรู้อะนะความรู้เนี่ยเพราะของผมนี่จะเป็นตัวประคับประคอง ถ้าไม่มี mindset อย่างนี้นะ mindset ระดับ อาจารย์ผมเนี่ย เป็น mindset เอาประคับประคองธุรกิจท่านไปได้นานมันเป็นพลังอ่ะเออแล้วท่านเอาต้นมานี้เพราะมีมีมีแต่เทคนิคความรู้อย่างเดียวมันมันไปไม่ถึงอ่ะบางทีมันจะไปแค่ เดือนเดียวสองเดือนมันจะออกอ่ะมันต้องเอาตัว mindset ผมเนี่ยไปช่วยประคับประคองให้ท่านไปได้นานไปได้ไกลนะสำคัญนะ mindset ก็สำคัญเนาะเอ่ออันนั้นเป็นเรื่องของ skill set ทักษะเนาะ ไปเรียนได้เลยฮะแนะนำท่านที่มีโอกาสไปเรียนได้เลยเนาะเอออ้าวไลฟ์คืนนี้ก็จบประมาณนี้เนาะผมทำทำคลิปเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานกว่าจะโพสอะไรเนี่ย ไม่ได้โพสแค่ TikTok นะ สีฟ้าสีเขียวสีแดงเอาทุกอันเลยสิบอันน่ะ สิบอันนะ ทำงานอย่างนี้เลยท่านนะเออเยอะใหญ่ถ้าผู้ท่านทำงานเหมือนเหมือนผมลองทำด้วยกันไหมแบบเนี้ยเอาอย่างเลยเอาสิบช่องทางแล้วก็ห้าคลิปเลยเอาทำแบบบ้าระห่ำเลยนะไลฟ์ก็เอาสักหนึ่งหนึ่งรอบพอ <laughs> เออนะมีเดินทางปลอดภัยเนาะท่านที่ระหว่างขับรถขับรานเดินทางด้วยปลอดภัยและท่านที่ มีเป้าหมายในการทำงานเพราะประสบความสำเร็จในการค้าขายเนาะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีและให้ได้และแบ่งปันบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ อ่ะยินดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาในในการรับรู้วันนี้นะขอท่านโชคดีเนาะ